ครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่าครับคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับเมื่อนี้พาพี่น้องครับอยู่ที่บ้านไผ่หมู่เก่า นะครับตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ มาเบิ่งน้ำท่วม นะครับพี่น้องหลายผู้หลายคนก็บ่เคยเห็นมันท่วมจงโลงเกงเลยอย่างสีพ่อเทือครับ นี่ก็คือเรื่องของธรรมชาติครับอยู่ใต้ฟ้าสิยานหยังกับฝนบางปีก็แล้งแรงนะครับแต่ปีนี้ฝนมาดี นะครับมาก็มาโพดโพดนะครับ นะหน้าของพ่อใหญ่เนี่ยเราหว่านสองเทือแหละครับ นะเทือหนึ่ง นะครับก็ท่วมเทือสองก็ท่วมเทือสามก็ท่วมไปแล้วอ้อนี่เทือที่สองนะครับท่วมนี่ นะครับเราก็ต้องได้สูบน้ำออกแล้วครับ บ่แม่นแต่เราผู้เดียวครับหลายผู้หลายคนครับอยู่ในตำบลไผ่ดิเพราะว่าเรื่องของน้ำท่วมนะครับไปเบิ่งนำกันครับกับคนส่องไพรครับ ฟังเสียงครับพี่น้องทั่วทิศครับเครื่องสูบน้ำ ดังปาน อึ่งฮ้องเอาโลด นะครับชีวิตของชาวไร่ชาวนาเฮา นะครับ ขณะกำลังสิหว่านกล้าฝนก็ลงมานะครับที่เห็นเนี่ยคือท้องนานะครับของพ่อใหญ่จอยนะครับ คนส่องไพรเนี่ยครับนี่กับกกไม้ นะครับแนมเบิง รอบทิศครับบงนี้ก็น้ำเต็มแล้วครับ ก็ใครแน่อยู่ของ ข้าพเจ้าเองก็ยังรอดพ้นอยู่นะครับ ก็ยังได้หว่านทันอยู่ก่อนที่เพิ่นสิมา เสียงเครื่องสูบน้ำครับ ระงมปานกับน้ำตาพี่น้องเฮานี่ละ เดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันครับว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเป็นยังไง ติดตามนำกันไปครับพี่น้องครับ บ้านไผ่รัตนบุรี หมู่เก้าสุรินทร์ครับ
ไหลเขาปล่อยแล้วมันไหลแห้งพุ่น บ่ เขาทางหนองคอง บ่ไว้ก่อนดอกยาน เป็นอาทิตย์แล้วล่ะ แต่ตู้ขังคือเก่าล่ะ
เบิ่งแล้วสภาพของพี่น้องบ้านไผ่นะครับตำบลไผ่รัตนบุรีนะครับหมู่ 9หมู่ 11หมู่ 9หมู่หลายหมู่นะครับมาอยู่หม่องนี้นำกันนะครับ แต่พื้นที่นี้อยู่ในเขตของหมู่ 9ตำบลไผ่รัตนบุรีสุรินทร์ครับพี่น้องทั้งอื่นเป็นจังไหนแน่ล่ะครับจังหวัดอื่นๆ ก็ส่งข่าวกันมา ผมมีหยังซอยกันหยังปานใดดอกครับพี่น้องแต่ว่าก็ได้ ใส่สื่อโซเชียลนะครับในการเว้าการคุยการแสดงความรู้สึก ห่วงใยซึ่งกันและกัน นี่คือวิถีชาวนาชาวนาเฮานะครับ เอามือนี้คนส่องไพรครับกับผมพีรชัยวงศ์เลิศขอลาพี่น้องไปก่อนครับ ให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน ให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ นะครับนะให้พี่น้องได้เฮ็ดหน้าสุผู้สุคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ